ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บริเวณอนุสาวรีย์พระธาดาอำนวยเดช เพื่อให้ประชาชนชาวอำเภอจตุรพักตรพิมาน
มีแต่ผู้งามๆ
ได้ร่วมกันสักการะบูชาพระธาดาอำนวยเดช
ยิ้มเด้อสวัสดีค่ะ
ผู้สร้างเมือง
มีแต่ผู้งามๆเนาะอุ้ยนางฟ้า
และเพื่ออุทิศ ส่วนกุศลแด่พระธาดาอำนวยเดช
นางฟ้า
เจ้าเมืองจตุรพักตรพิมานคนแรก
อนุโมทนาบุญด้วยกับทุกคนนะคะ
และเพื่อเสริม ความเป็นสิริมงคลแก่ชาว
สวัสดีค่ะ
จตุรพักตรพิมานให้อยู่เย็นเป็นสุข ประวัติอำเภอจตุรพักตรพิมานพอสังเขป พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ทรงโปรดเกล้าให้ยกบ้านเมือง
เพื่อนฉันงามตลอด
หงส์เป็นเมืองจตุรพักตรพิมาน เมื่อวันจันทร์ขึ้นสิบสองค่ำเดือนเจ็ดปีมะแม
แต่ผู้งาม
จัตวาศก พศสองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า และในหลวงพรหมพิทักษ์ ท้าวพรหม
พี่พี่สวัสดีค่ะ
บุตรชายพระรัตนวงศา ท้าวคำสิงห์ เจ้าเมืองสุวรรณภูมิคนที่สิบสอง เป็นพระธาดาอำนวยเดช ต้นสกุลสุวรรณธาดา เป็นเจ้าเมืองคนแรก และเป็นอำเภอเมือง พศสองพันสี่ร้อยสี่สิบ ประวัติพระธาดาอำนวยเดช พระธาดาอำนวยเดช มีนามเดิมว่าพรหม เป็นบุตรของพระรัตนวงศ์ ท้าวคำสิงห์ เจ้าเมืองสุวรรณภูมิ ลำดับที่สิบสอง กับย่าแม่ ส้นแป้ เกิดปีรากา เดือนเก้า พศสองพันสามร้อยเก้าสิบห้า ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่ ในขณะที่บิดาดำรงตำแหน่งเป็นอุปฮาดเมืองสุวรรณภูมิ ในปีพศสองพันสี่ร้อยสิบสาม ขณะมีอายุได้สิบแปดปี บิดาได้ส่งไปถวายตัวเป็นมหาดเล็ก เพื่อเรียนวิชาการเมืองการปกครอง ในพระบรมมหาราชวัง ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วจึงได้รับโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นท้าวมหาชัย ตำแหน่งราชบุตรเมืองสุวรรณภูมิ ในปีพศสองพันสี่ร้อยสิบห้า ได้รับโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นหลวงพรหมพิทักษ์ พรหม ตำแหน่งอัครวงศ์เมืองเกษตรวิสัย ในปีพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบ ได้เลื่อนตำแหน่งเป็น